โรงพยาบาลลานนาออกหน่วยคัดกรอง ตรวจโรคโควิด สิบเก้า ด้วยทางโรงพยาบาลลานนา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนางจิราลักษณ์จันกระจ่าง หัวหน้าแผนกสื่อสารการตลาด ได้นำทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ออกหน่วยตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ค้นหาผู้ติดเชื้อ และประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในเชิงรุก ณ ร้านดิฟเฟิลเพื่อคัดกรองและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สอง ที่อาจจะเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีพนักงานของร้านดิฟเฟิลและร้านแรดที่ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนเข้ารับการตรวจคัดกรองตามขั้นตอน ซึ่งการออกปฏิบัติงานออกหน่วยประกอบไปด้วยทีมแพทย์ พยาบาล และอุปกรณ์ในการตรวจแลบครบถ้วนตามขั้นตอนของระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งผลการตรวจจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเป็นการยืนยันในความปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน